Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
แพ็คใหญ่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ทองนะครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิดเติมเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็มีหลายคนที่ลงทุนสำหรับแพ็คนี้นะครับผมคุณยิ้มไปจัดมาแล้วนะครับแพ็คใหญ่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ทองนะครับผมแล้วก็ ลองดูว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะกับงบประมาณเท่านี้นะครับผมเป้าหมายหลักแน่นอนนะครับผมอยู่ที่ Maldini กับ Thuram สองตัวนะครับแล้วถ้าเกิดว่าทองเหลือเดี๋ยวซื้อแพ็คอโมริมด้วยนะครับเอ้ยเออมูริมูรินโญ่มูรินโญ่ <laughs> ซื้อแพ็คมูรินโญ่ด้วยนะครับภารกิจจากคุณยิ้มนะครับเดี๋ยวดูกันนะฮะว่าจะได้ตอนไหนนะครับคือถ้า ดูจากทรงแล้วเนี่ยมันมันน่าจะต้องพออยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเกลือไปขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูกันครับว่าแพ็คใหญ่แบบนี้นะฮะเราจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับกี่ทองนะฮะในการได้ Maldini กับ Thuram นะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมลุยครับจุ่มแรกนะครับ เรามาด้วยความสบายใจนะครับเราต้องปลดปล่อยความทุกข์ความกดดันอะไรออกไปให้หมดนะครับเปิดไปเรื่อยๆนะครับถ้าคนมันจะได้เดี๋ยวมันก็ได้เองนะฮะแต่จุ่มแรกแบบนี้ เงียบครับผมจุ่มแรกไม่มีสีไม่มีแสงเอ้ยเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีภายหลังว่ะแต่เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ คาวสตอมครับผมคาวสตอมอ่าจุ่มแรกยังไม่มานะครับผม ก็ภาวนาอย่าให้ไปไกลอย่าให้ไปลึกนะครับผมบางคนบอกว่าถ้าทองมีเยอะอ่ะโอกาสที่จะไปลึกอ่ะมีสูงนะครับเหมือนพี่โคเหมือนเกมมันรู้นะครับว่าเออไอดีเนี่ยทองเยอะนะครับผมแต่มันก็มันก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งนะครับผมเราก็คิดว่ามันคงไม่เป็นแบบนั้นนะครับผมใช่ปะใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะจุ่มที่สองครับเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองสีเทาสีเทาสีขาวลุ้นให้เปลี่ยนสีครับมีโอกาสเปลี่ยนสีได้ตลอดครับตอนเนี้ยนะฮะ ผมเคยเปิด ไอ ดี ที่ทองเยอะๆนะครับผมร่วม สองหมื่น นะหมื่นสองสองหมื่นทองนะครับผมมันก็มันก็เปิดได้ดีนะมันแล้วแต่ดวงจริงๆแล้วแต่ดวงจริงนะครับผม แต่ก็ความเชื่อนะครับความเชื่อว่าเออทองเยอะเนี่ยอาจจะทำให้แบบเกมมันแบบเออเกลือนะประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวดูว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้สองจุ่มและสองจุ่มผ่านไปนะครับผมยังไม่มาเลยสักตัวนะครับผมขอให้แต่ขอให้หลังคาดำคือทีเดียวก็จบเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมไปไปไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย Maldini กับ Thuram ครับผม Maldini กับ Thuram ครับ หลังคาเทาอีกแล้วสามจุ่มผ่านไปยังไม่มาครับผม น้ำมูซื้อน้ำมูถ้าเกิดทองเหลือซื้อน้ำมูให้ด้วยนะฮะ มูรินโญ่มูรินโญ่ห้าร้อยทองนะครับ อะเฮือ ยังไม่มาครับผมยังเงียบๆอยู่ โอเพนด้า โอเพนด้ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว Maldini ก็ตามมาครับเกี่ยวอะไรกันครับพี่ผมเคยเปิดไง ไอดีก่อนหน้านี้เคยเปิดแล้วครับผมตัวแบบนี้มาแล้วก็ตัวต่อไปมันจะมานะครับผม อ่าลองกดเข้าไปดูนิดนึงลองกดเข้าไปดูนิดนึงพี่มันมันก็จะไม่แตกเลยมันก็เกลือเลยครับไม่กดทรงกดสูตรอะไรเลยนานาจิตตังผมบอกเลยนานาจิตตังนะครับผม นานาจิตตังจริงๆด้วยฐานะที่ผมเปิดแพ็คมาเยอะมากๆนะครับสุดท้ายนานาจิตตังจริงๆนะครับผมไป ไป ไป ปุ๊บมาแล้วหนึ่งตัวแล้วล่ะมาแล้วหนึ่งตัวแล้วล่ะอืมขอตัวหลักนะครับ Maldini กับ Thuram เราต้องไปเกาโชครับไปเกาโชนะฮะ Maldini มาเสื้อแดงๆโอเค อย่าไปลีกาสเปนพอนะครับขอให้ไปเกาโชนะครับไม่ Thuram ก็ Maldini อ่ะตอนนี้ได้ Maldini มาแล้วหนึ่งตัวนะฮะอืมเราหวังว่ามันจะไม่ลึกนะครับผมกับแพ็คใหญ่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ทองที่ทรงคุณค่านี้นะครับถ้าทองเหลือจะได้เก็บไว้เปิดแพ็คต่อๆไปด้วยนะครับโคเข้าให้เอาดิวะ ตัวบั๊กจริงๆนะ Maldini บางคนรอร่างเซนเตอร์นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดร่างเซนเตอร์มา ถ้าร่างเซนเตอร์มาจริงๆนะ ไม่รู้ว่าพี่โคเขาจะปล่อยค่าพลังมาขนาดนี้หรือเปล่านะครับเพราะเอิญว่าร่างนี้มันเป็นแบ็คไงมันเป็นแบ็คแล้วก็เวลาไปอัพเซนเตอร์ค่าพลังไส้ในมันก็เลยแบบดูสวยดูโหดมากนะครับแต่ถ้าเกิดในความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดร่างเซนเตอร์มาถ้าไม่ใช่ big time นะถ้าในเกรดของ Epic อ่ะผมว่าน่าจะประมาณเต็มที่ก็ร้อยหก ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยหกไม่น่าถึงร้อยเจ็ดไม่น่าถึงนะเต็มที่ร้อยหกอ่ะนะถ้ายิ่งถ้าเป็น Epic ด้วยนะครับหรือไม่ก็ต้องรอ big time เลยถ้า big time แบบร่างเซนเตอร์โอเคมีลุ้นว่าจะไปร้อยเจ็ด ร้อยแปดได้นะครับสำหรับ Maldini นะแต่เนี่ยมันเป็นร่างแบ็คไงเวลาไส้ในเนี่ยคืออัพมันก็จะถ้าอัพเป็นสายเซนเตอร์ข้างนอกในเกมมันก็จะเห็นเป็นร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยหนึ่งนะฮะแต่ไส้ในมันก็โหดตามที่รีวิวไปนะครับรีวิวไปแล้วนะครับ Thuram Maldini รีวิวไปแล้วนะครับในช่อง bomzaghi4 review กับช่อง bomzaghi4 นะครับไปติดตามรับชมกันได้ตอนนี้เราได้มาแล้วหนึ่งตัวฮะตามเป้าหมายหลักนะครับก็คือ Maldini นะครับเราเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะลียง Thuram ครับผมขอให้อย่าไปลึกกว่านี้นะครับผมอย่าไปลึกกว่านี้นะฮะเราเปิดไปแล้วสี่จุ่มนะครับผมขอจุ่มที่ห้านี้นะครับมาได้เลยขอจุ่มที่ห้านี่ฮะมาได้เลยปุ๊บปุ๊บ เทา เทาหลังคาขาวหลังคาถาเอ้ยหลังคา หลังคาเทาแสงขาว เลเซอร์ไม่มา เลเซอร์ไม่มาแบบนี้ก็ชวดฉลูขานเถาะไปอีกหนึ่งจุ่มครับผม ตอนนี้เปิดไปแล้วผ่านไปแล้วห้าจุ่มนะฮะห้าครั้งนะครับห้าครั้งห้าสิบตัวได้ Maldini มือหนึ่งตัวก็ถือว่าค่าเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ normal เกณฑ์ <laughs> normal grade นะครับก็ห้าสิบตัวได้หนึ่งตัวเพราะมีหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะเราเราหารเฉลี่ยแบบนี้แล้วครับเราจะได้มีกำลังใจคิดบวกไว้นะครับผมไปต่อไปนะครับเป็นสิ่งวัดใจได้นะครับผมถ้าเกิดเริ่มไม่ได้มันจะเริ่มเกลือไปเรื่อยๆนะครับผมใช่ป่ะจุ่มที่หกนี่แหละครับผมไป มันเบรกไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ขอจุ่มที่หกแตกเลยเปล่าอุ้ยหลังคาเทาอีกแล้ว หลังคาเทาแสงขาวครับ เราลุ้นหน่อยเราลุ้นหน่อย เราลุ้นหน่อยเราลุ้นหน่อยไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนสี ตอนนี้บัญชีกำลังเดินสะพัดอยู่นะครับผมคนเติมยังเติมอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะอุกาเต้ อุกาเต้เฮ้เฮ้ เปิดต่อเนื่องอะบอกเลยนะครับถ้าเกิดใครเบื่อคลิปเปิดแพ็คก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมีเปิดกันเยอะจริงๆนะฮะไม่เปิดให้ก็จะมาหาว่าใจดำนะ ใช่ป่ะใช่ป่ะเพราะว่าบางทีร้านก็ร้านก็คิวเต็มเหมือนกันนะแล้วคนที่ไปเติมส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่อง Android นะครับก็ต้องหาคนอ่า iOS เปิดให้อะไรประมาณนี้นะครับผมใช่ป่ะนะครับก็ได้ลุ้นกันไปฮะให้คนดูได้ดูด้วยนะครับว่าแพ็คใหญ่แบบนี้จะไปจบที่เท่าไหร่นะสำหรับ ไอ ดี รอบนี้นะครับผมไป ขอ Thuram อีกทีเดียวจุ่มนี้ เปลี่ยนสีหน่อยเถอะอย่าไปลึกกว่านี้อย่าไปลึกกว่านี้ เปลี่ยนสีหน่อยเถอะ อย่าไปลึกกว่านี้เออเออเออมีบางท่านเนี่ยส่งคลิปมาให้อ้าวเปลี่ยนสีเห็นไหม ข้างนอกเทาข้างนอกขาวนะครับแต่ข้างในเปลี่ยนสีมีบางท่านนะส่งคลิปมาให้ดูนะครับแบบนี้เลยนะฮะก็คือหลังคาเทาแสงขาวหมดเลยนะครับผมไม่มีลงเลเซอร์อะไรเลยแต่พอข้างในปุ๊บเนี่ยวินาทีสุดท้ายมันแวบกลายเป็นสีทองกลายเป็นสีเหลืองเฉยเลยได้ epic เฉยเลยนะครับแล้วได้ตัว Maldini ด้วยนะครับเออมันก็เป็นไปได้นี่ไงได้ไฮไลท์สองตัวเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว เรานับเป็นจุ่มก็คือแปดสิบใช่ป่ะแปดสิบก็คือเจ็ดจุ่มเลยนะเจ็ดครั้งนะครับผมเจ็ดครั้งนะครับผมได้ Maldini ตัวหลักไปหนึ่งตัวนะครับผมเรายังเหลือ Thuram อีกหนึ่งตัวจะไปอีกแค่ไหนนะครับผม หกพันห้าร้อย ทองเผลอๆถ้าเกิดว่าเกลือเกลือมันอาจจะทองไม่พอนะ <laughs> แล้วทองแบบถ้าเหมาตู้จริงๆแบบดวงซวยจริงๆอะครับผมมันก็ต้องเปิดสิบสามครั้งเอ้ยสิบห้าครั้งนะสิบห้าครั้งเนี่ยมันก็ใช้ทองเท่าไหร่วะ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่า ใช่ปะ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าเดี๋ยวผมคิดให้เดี๋ยวผมคิดให้เผื่อบางคนไม่เคยเปิดนะบางคนไม่เคยเปิดนะครับอ่าสิบห้าคูณเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ทองนะครับถ้าเกิดว่าดวงซวยจริงๆแบบว่าเปิดจนแบบครั้งสุดท้ายตู้สุดท้ายครับใช้ทองประมาณนี้ซึ่งเรามีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ทองหวังว่าเราคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นถูกป่ะเราคงไม่ไปไกลขนาดนั้นเราคงไม่ไปลึกขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นมาได้แล้วรอบเนี้ยรอบนี้มาได้แล้วครับรอบนี้มาได้แล้วครับ เขียวเขียวต้องอาจจะเปลี่ยนสีเป็นทองหรือเปล่าครับวินาทีสุดท้ายขอเปลี่ยนสีเป็นทองหน่อยได้ไหม เสื้อขาวครับข้างในเสื้อขาวอ่ะเออเปลี่ยนสีเป็นทองโอ้โหแต่ว่าเป็น Alonso ครับ แม่อุตส่าห์เปลี่ยนสีเป็นสีทอง กลายเป็น Alonso เฉย แม่อุตส่าห์ดีใจ เนี่ยมันมันลุ้นได้หมดเลยนะครับผมข้างนอกเป็นสีขาวข้างนอกสีเทาข้างนอกสีเขียวลุ้นได้หมดทุกครั้งในการเปิดนะครับอ่ะ ก็ถือว่าได้มาอีกตัวแล้วกันนะเหมือนพี่โคอยากให้เล่น Alonso ด้วยนะครับผมจัดไปจัดไปจัดไป เหลือยังเหลือ Thuram อีกหนึ่งตัวครับผมคือถ้าเกิดเปิดเนี่ยมันก็ชิวๆนะเพราะว่าทองมันเหลืออีกประมาณ ห้าพันหกร้อย ใช่ป่ะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคนถ้าเกิดถ้าเกิดคนมันดวงซวยจริงๆนะเออถ้าผมดวงซวยจริงนะ ตอนนี้เหลือหกสิบแปดตัวในตู้ครับผม มาได้แล้วครับอย่าไปลึกกว่านี้นะอย่าไปลึกกว่านี้ครับ Thuram Thuram มา Thuram มาได้แล้วครับปุ๊บอือหือไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอได้ลุ้นหน่อย หลังคาเทาแสงขาวขอได้ลุ้นวินาทีสุดท้ายหน่อยฮึบฮึบขอลุ้นข้างในอ่ะเสื้อลายๆไม่ใช่เสื้อเข้มแบบนี้ก็ไม่ใช่ครับ เสื้อเข้มแบบนี้ก็ไม่ใช่ก็เป็นการ์ด standard ไปครับผม ลูคูมี่ ลูคูมี่โอ้ เฮ้ยทำไมดูท่าทางเหมือนตัวสูงนะตัวนี้ แต่ว่าคุ้นๆอ๋อร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับอือหือ ขายครับขาย ขายตัวนี้ขายตัวนี้เออมันคือสูตรเรา <laughs> สูตรอะไรครับเนี่ยสูตรมั่วซั่วครับสูตรมั่วซั่วครับผมเหลือห้าสิบแปดตัวในตู้อย่าไปไกลกว่านี้เลยนะครับใจคอไม่ดีแล้วใจคอไม่ดีแล้วมาเอาแบตเตอรี่ต่ำแบตเตอรี่ต่ำปุ๊บมาเลยอึ๊บโอ้โห ราคาเทา นึกว่าแบตต่ำแล้วคือสูตรแบตต่ำสูตรแบตหมด ฮึเปลี่ยนสี ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนขาวก็ขาวยาวเลยอือหือ ถ้าทองเหลือจะซื้อน้ำมูด้วยนะครับห้าร้อยทองนะฮะนี่ถ้าไปซื้อน้ำมูก่อนก็ดีนะซื้อน้ำมูก่อนก็ได้น้ำมูใช้ตั้งนานแล้วนะ <laughs> น้ำมูมัน boost เดียวนะพี่เอาไปทำไมอ้าวบางคนชอบนะเว้ยสไตล์ quick counter กับ possession game นะครับผมเหลือ สามพันแปดร้อย ครับผมโอ้ไกลแล้วตอนนี้เหลือถ้าเราปัดเศษตอนนี้ก็จะเหลือห้าสิบตัวนะครับก็คือเหลือหนึ่งในสามนะครับก็คือ standard เลยนะครับ standard grade เลยนะฮะก็คือหนึ่งร้อยตัวได้สองตัวถ้าเราปัดเศษนะก็หมายความว่าจุ่มต่อไปนะครับควรจะต้องได้แล้วนะครับควรจะต้องได้แล้วครับผม Thuram ครับ Thuram ครับ Thuram ครับจบ ไม่จบว่ะยังไม่จบยังไม่จบเริ่มลึกเลยนะตอนนี้เริ่มลึกแล้ว ตอนนี้เริ่มลึกแล้วฮะ เฮือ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  เริ่มลึกไปไกลกว่านี้แล้วโอ้ย ตายแล้วตายแล้ว หวังว่ามันไม่ไม่เลวร้ายตามที่เราคิดนะก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าทองนะครับผม อ่าใครที่กำลังคิดว่าจะแบบเอ่อจัดแพ็คใหญ่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ทองนะครับแล้วก็มาลองสุ่มดูเนี่ยผมว่ามันแล้วแต่ดวงจริงนะฮะบางคนเปิดเนี่ยอุตส่าห์เติมแพ็คใหญ่มาเปิดไปสองจุ่มได้ครบสองตัวก็มีนะแล้วก็บ่นว่าอุตส่าห์เติมมาโถเอ้ยออกไวแหม มันมันมัน สามสิบแปดตัวในตู้ครับผมเหลือ สองพันเก้าร้อย ทองครับผมจุ่มนี้ควรจะมาได้แล้วนะครับไม่งั้นจะล้างตู้นะไม่งั้นจะล้างตู้นะครับมาได้แล้วโอ้โหเทาอีกแล้วว่ะ ใจคอไม่ดี เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว เออเลเซอร์มา โอ้โหไม่ใช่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  ประตูเห็นไหมเข็นไกลๆแล้วสีเทาสีน้ำเงินเอ้ยสีน้ำเงินสีฟ้า อือหือ เอาไงดีทีนี้ ทองเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยกลายเป็นว่าแพ็คใหญ่แบบนี้ ก็ต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่าแพ็คใหญ่แบบนี้นะครับพี่เดี๋ยวมีคอมเมนต์แบบนี้แน่นอนแพ็คใหญ่ทองเยอะแบบนี้เลยครับผมออกช้าออกช้านะครับเกลือแบบนี้นะครับอ๋อสุดแล้วแต่นะครับยี่สิบแปดตัวในตู้ครับทุกคนตอนนี้เหลือ สองพัน ทองเองอะ สองพัน ทองก็หมายความว่าถ้าเกิดเราจะเอาน้ำมูให้ได้ด้วยเนี่ยน้ำมูห้าร้อยทองจุ่มนี้ควรจะได้แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยไปอีกสองจุ่มไม่พอแล้วนะทองไม่พอซื้อมูรินโญ่แล้วนะครับผมนะและตอนนี้เหลือยี่สิบแปดตัวในตู้ครับผมโอ้มีหลากหลายอารมณ์จริงๆนะอารมณ์ที่มือทองก็มีหลายครั้งนะครับผมแต่แต่ครั้งนี้เหมือนจะมือเกลือนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครั้งนี้เหมือนจะมือเกลือนะครับผมเหลือยี่สิบแปดตัวในตู้ยี่สิบแปดตัวในตู้ควรจะมาได้แล้วนะครับเราจะได้มูรินโญ่มาปลอบใจด้วยครับมาเก้าร้อยนี้พอได้แล้ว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 ใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่วะเปลี่ยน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 ทองเปลี่ยนสีทองเลซ่ามาโอ้ไม่ใช่แล้วไกลๆเสื้อแดงโอ้ยทำเป็นเล่นไปนะครับทุกคนไบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นทำเป็นเล่นไปพอเผลอทองไม่พอนะเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องนะรอบเนี้ยทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยเริ่มต้นมาด้วยความสบายใจเลยนะครับในการเปิดอะผมว่ายังไงมันก็ต้องแบบได้ครบอะโอ้โหตอนนี้เหลือสิบแปดตัวในตู้ครับทุกคนสิบแปดตัวในตู้กายและมีมีทุกอารมณ์จริงๆเว้ยเปิดรอบนี้มีทุกอารมณ์จริงๆนะครับนี่ก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยกลายเป็น ไอ ดี แรกที่เกลือขนาดนี้นะเนี่ยจริงๆนะเปิดมาเยอะแล้วนะครับรอบนี้นะแพ็คนี้นะฮะมาถึงสิบแปดตัวนี้คือถือว่ามาลึกสุดเลยนะครับในการเปิดรอบนี้ของผมนะโอ้โหขออภัยคุณยิ้มด้วยนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับแหมก็อยากให้ได้ไวทุกคนนะครับโอ้โหเหลือพันหนึ่งร้อยทองอ่ะคือจุ่มเนี้ยจุ่มเนี้ยกดดันสุดๆเลยนะฮะถ้าจุ่มนี้ไม่ได้เนี่ยเหลืออีกสองร้อยทองเองนะเฮ้ยต้องได้นะคือคือตอนนี้มูรินโญ่ไม่พอแน่นอนนะฮะถ้าไปต่อมูรินโญ่ไม่พอแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่โคอย่าใจร้ายไปกว่านี้เลยนะครับพี่โคจ๋าพี่โคนะมีคนดูอยู่เยอะนะครับว่าพี่โคถ้าเกลือแล้วเนี่ยคนจะเติมน้อย <laughs> เฮ้ยเอานะรอบนี้นะรอบนี้นะมามา ไปถึงจุ่มสุดท้ายเลยโอ้โอ้นึกว่าไม่มาแล้วอืมโอ้โหไปสุดจริงๆเว้ยแพ็คใหญ่ใหญ่โตจริงๆครับทุกคนโอ้โหมันไปสุดทางจริงว่ารอบนี้กว่าจะได้ดีที่ยังได้อะทุกคนบางทีมันมีโอกาสที่ไปสุดแล้วแบบทองไม่พอก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ยก็เหลือสองร้อยทองอ่ะไม่พอซื้อมูรินโญ่เลยซ้ำเนี่ยหู Thuram ใจแข็งจริงว่ะ Thuram มาท้ายสุดเลยครับเหลือสองร้อยสามสิบทองนะครับไม่พอซื้อมูรินโญ่เนี่ยมูรินโญ่ห้าร้อยทองนะเอาคืนมาสักสองร้อยทองได้ปะ refund <laughs> เอาคืนมาสองร้อยทองได้ปะโอ้โหไปเหลือแปดตัวในตู้อะทุกคนก็ยังดี <laughs> มืดตื่นเลยฮะใครปิดไฟโอ้โห เจ็บจริงนะฮะเจ็บจริงอันนี้เจ็บจริงนะครับรอบนี้ขอไปคุณยิ้มด้วยนะครับก็ เนาะ มันก็ทำทำไงได้แล้วแต่ดวงจริงนะครับคนเนาะทั้งมีทั้งทอมีทั้งมือดีมีทั้งมือมือร้ายมือเสียมือเกลือนะครับผมก็ หนึ่งพัน แต่ก็จบนะฮะแต่ก็จบนะครับมันก็ต้องจบอะนะก็เล่นในคุ้มค่าครับใช้ได้คุ้มค่ายาวๆไปนะครับสำหรับ Maldini กับ Thuram นะครับยาวๆไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะใครที่อยากรู้นะครับว่าแพ็คใหญ่เนี่ยมันจะไปแค่ไหนมันก็ประมาณนี้นะแต่ก็ดวงของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมดวงแต่ละรอบคนเดียวกันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับบางทีผมก็เปิดดีบางทีผมก็เปิดเกลือนะเป็นเรื่องปกตินะครับสัจธรรมของการเปิดแพ็คแบบกาชานะครับโอเคครับก็ใครยังไม่เปิดก็ขอให้โชคดีนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.